วันพฤหัสบดีดวงรายสัปดาห์ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ ฟังให้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีนะ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ กล้าได้ กล้าเสีย กล้าลงมือทำมีแต่ความกล้า มีแต่ความมั่นใจ ไพ่พระมหา ไพ่พระมหาจักรพรรดิอะรวย ประสบความสำเร็จ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เป็นเจ้าคนนายคน ไพ่แปดไม้เท้า โอกาสเข้ามาแบบฟลุกฟลุก โอกาสเข้ามาแบบไม่คาดฝัน อาจจะมีการโปรโมท การได้เลื่อนขั้น การได้เลื่อนตำแหน่ง การขยับขยาย ใครที่ไม่ได้ทำงานประจำ แต่ประกอบธุรกิจทำมาค้าขาย อาจจะได้ขยับขยายร้าน อาจจะได้ขยับขยายสาขา แตกลายแตกธุรกิจเพิ่มนะ แต่ความก้าวหน้าความสำเร็จความเจริญก็ต้องมาพร้อมกับภาระ งานเหนื่อย งานหนัก งานหักโหม ความรับผิดชอบเยอะ ความรับผิดชอบสูง แบกรับอยู่คนเดียว กดดันมาก เพราะฉะนั้นต้องทำยังไง จัดลำดับความสำคัญให้ถูก เหมือนเด็กน้อยจัดตารางสอนไปโรงเรียน ไม่ใช่ว่าแบกทุกวิชาไปเรียน อะไรจำเป็นทำก่อน อะไรเรารับผิดชอบเราทำ อะไรกระจายงานแบ่งเบาภาระให้คนอื่นเอาไปทำบ้าง ก็แบ่งให้คนอื่นกระจายงานให้เป็น อย่าแบกอยู่แต่เพียงผู้เดียว เพราะไม่เช่นนั้นเหนื่อย ทำงานจนหลังหัก พิมพ์งานจนนิ้วล็อก ออฟฟิศซินโดรม ปวดบ่า ปวดไหล่ ปวดหลัง บางคนมีภาวะไมเกรน เส้นเลือดในสมอง หลักๆช่วงนี้อาจารย์ห่วงเรื่องของบ่าไหล่หลังจะเป็นออฟฟิศซินโดรมแล้วกดทับนะ กับอีกเรื่องหนึ่งคือเส้นเลือดในสมอง บางคนเครียดระวังเส้นเลือดในสมองแตกนะ อันนี้ต้องพูดตรงๆ เงินดีไหมดี ไพ่ใบนี้คือการขยับขยายเงินเพิ่ม อาชีพเสริมเพิ่มเติมรายได้ มีเงินมีงานมีโอกาสเพิ่มขึ้น สภาพคล่องทางการเงินดีขึ้น เพราะฉะนั้นต่อให้ภาระเยอะค่าใช้จ่ายเยอะ แต่รายได้รายรับเราก็มาหลายช่องทาง เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าสบายใจได้หายห่วงไม่ต้องกังวลเรื่องของการเงิน แต่เรื่องโชคลาภอาจารย์ไม่ค่อยเห็น เรื่องโชคลาภเรื่องถูกหวยอาจารย์ไม่ค่อยเห็น เพราะฉะนั้นใครไม่มีดวงโชคลาภไม่เคยถูกหวยเลยอาจารย์แนะนำสามพระอรหันต์บันดาลโชค พระอุปคุต พระศิวลีนะ พระสังกัจจาย อยู่ดีกินดีชีวิตมีความสุขนะ สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรีไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ของอาจารย์ไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ส่งของแล้วเดี๋ยวส่งคาถาให้ในแชทเลยจ้า สนใจสั่งจองทักแชทเข้ามาค่ะ ช่วงนี้บางคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล บางคนเดินทางโดยเครื่องบินนะ ช่วงเนี้ยเกี่ยวกับอากาศ เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางทางอากาศ แล้วก็บางคนอาจจะได้ไปต่างประเทศ บางคนที่โสดอาจจะได้แฟนต่างชาติต่างภาษา บางคนคนโสดคนเก่ากลับมาตายรังก็มี บางคนช่วงนี้คนโสดมีโอกาสคบซ้อน ส่วนคนมีคู่อย่าบ้า หนึ่งคือบ้างาน บ้าการบ้างาน ทำงานเหนื่อย ทำงานหนัก ทำงานหักโหม ไม่มีเวลาให้แฟน ไม่มีเวลาให้คนรักแบ่งเวลาไม่เป็น ต้องระวัง บ้าที่สองคือบ้าอำนาจ เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง เอาตัวเองเป็นใหญ่ ไม่เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคู่ครอง ต้องระวังให้มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เดือนนี้ส่งท้ายปลายเดือนดวงดีมาก เงินดีรุ่งโรจน์งานเด่น ความก้าวหน้าโดดเด่น เลขมงคลคือเลข หนึ่งศูนย์ นะคะ สี่แปด หนึ่งศูนย์สี่แปด สีมงคลคือสีแดง ทำบุญนะ แล้วก็อธิษฐานแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร ขอพรรัชกาลที่ห้าเสริมหน่อยก็ได้ แล้วอย่าลืมสามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภค่ะ สวัสดีค่ะ